แต่งกิ่งอย่างดี ค่ะ ในวันนี้นะคะยายสาวได้ออกมา survey ที่แล้วก็ได้เวลาพอสมควร ค่ะขณะนี้เป็นเวลาเกือบหนึ่งชั่วโมงนะคะ ขอบคุณทุกทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆเอ่อสามล้านดวงตาค่ะ ขอบคุณที่ผ่านมา ก็หลายล้านดวงตาค่ะที่ผ่านมาและตอนนี้ อ่ามี เอ่อเพื่อนอยู่กับยายสาวสามล้านดวงตาในช่วงที่ยายสาวจะ อ่าลง live นี่ค่ะก็มีเพื่อนอยู่ด้วย ขอ เอ่อให้เพื่อนทุกผู้ทุกคนนะคะจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะคะแม้มาเราปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนาแม้ท่านจะไม่เม้นตอนนี้ก็ตามนะคะหรือขอบคุณล่วงหน้าสำหรับผู้ที่จะเข้ามา เอ่อเยี่ยมยายสาวในช่วงที่เอ่อ เราลง live แล้วนะคะ เปิดกว้างค่ะให้ทุกผู้ทุกคนได้มาคอมเมนต์ มีอะไรที่เป็นขาดตกบกพร่องอยากนำเสนออยากเสนอแนะ อะไรต่างๆก็เม้นได้นะคะเม้นมาเม้นเอาไว้ค่ะ อ่า เอ่อสำหรับเอ่อท่านที่อยู่ต่างประเทศนะคะ อ่ายายสาวก็จะพอพูดภาษาอังกฤษได้บ้างหากจะเข้ามาคุยจ๊ะจ๋ากันในนี้ก็พอได้อยู่มีคนหนึ่งเป็นคนไทยนะคะ <laughs> ยายสาวรู้เลยว่าแกเป็นคนไทยแล้วก็มาพูดภาษาอังกฤษด้วยเออก็ก็โอเคค่ะยายสาวก็จะได้ฝึกด้วยอืม ยายสาวก็จะได้ฝึกไปด้วยเพราะว่าเราห่างเราห่างจากการพูดกับฝรั่งมานานแล้วไงอ่า พูดไปพูดมามันก็ลิ้นรัวไปก็ไม่ได้พูดมากค่ะไม่ได้พูด ไม่ได้ไม่ได้รู้มากพูดงูปลาปลาได้ประมาณนั้น ค่ะ ตอนนี้ เหลืออยู่สองล้านดวงตานะคะยายสาวจะไปนั่งขมวดลงตรงนั้นวันนี้ว่าจะมาเอาเสียมกลับบ้านด้วยค่ะ ที่นี่เราเอาเสียมกลับบ้านนิดนึงเพราะว่าที่บ้านเราจะมีการใช้เสียมอยู่ ในตอนเย็นค่ะยายสาวจะ ปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้อยู่ที่บ้าน อยู่ที่บ้านพักอยู่ พอดี ก็เลยมาเอาเสียมกลับบ้านด้วย ค่ะในช่วงในช่วงเย็น เราจะไม่ออกมาที่นี่นะคะในช่วงเย็นเราจะอยู่ในบ้านส่วนใหญ่เราจะมาที่นี่ก็ในช่วงเช้าค่ะ ในช่วงเช้าก่อนอาหารเช้าเพราะว่า ช่วงนั้นเป็นอากาศดีดีอยู่ที่นี่มาสูดอากาศมาสูดอากาศที่เป็นอากาศบริสุทธิ์ค่ะเป็นทุ่งนาที่ท่านไม่ปลูกอะไรค่ะอ่าไม่ปลูกข้าวก็มีวัวมี ควายค่ะมาเลี้ยงตรงนี้ก็ถือว่าอากาศที่นี่คงจะบริสุทธิ์เพราะว่าไม่ได้ทำ เอ่อกสิกรรมอะไรเลย ค่ะ ในช่วงเช้าตาเขาจะออกมาแล้ว เอ่อบางวันยายก็มาด้วยมาช่วยกันดายหญ้าค่ะ ค่ะขอ เอ่อ เวลาส่วนนี้นะคะขอเวลาส่วนนี้กับท่านผู้ชม อ่า ห้าล้านดวงตาค่ะ ห้าล้านดวงตาจะเพิ่งเข้ามาหรือเปล่าคะ อ่า ถ้าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวยายสาวแนะนำนิดนึงว่ายายสาวจะ live อยู่ประมาณ ช่วงเช้ากับช่วงช่วงเย็นค่ะ แต่ช่วงเย็นนี้ก็จะประมาณห้าโมง แต่ในช่วงเช้านะคะ ในช่วงเช้าก็อยู่ที่ เป็นความไม่แน่นอนค่ะ มันอยู่ที่ว่าการทำงานของเราเสร็จเมื่อไหร่ อย่างวันนี้ก็มาเอาในช่วงนี้แหละค่ะ ค่ะ ขอให้ประสบแต่ความสุขนะคะ ทุกผู้ทุกคนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความมุ่งมั่นปรารถนา ฝากกดไลค์ด้วยนะคะ ค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ช่องสูงวัยใจเกษตรค่ะ ที่มาของสูงวัยใจเกษตรก็จะ ขยายความนิดนึง ก็เพราะว่ายายสาว เป็นข้าราชการเกษียณออกมาได้เก้าปี ก็ถือว่าสูงวัยพอสมควรเนาะ แล้วทีนี้ตัวเอง ก็ชอบที่จะทำเกษตรค่ะ ชอบที่จะทำเกษตร แต่ก็ไม่ไม่ทำเยอะนะคะ อยู่รอบๆบ้านนี่แหละ ส่วนใหญ่จะทำพืชผักสวนครัวอยู่ประมาณนี้แหละ เราก็เลย จะทำช่องในเชิงช่องเกษตรค่ะ การทำสวนทำอะไร ส่วนใหญ่นะ แต่ก็จะมีอย่างอื่นบ้างที่เราไปพบไปเจอ บางเวลาเนาะ เราก็จะมีไปเที่ยวบ้าง ไปออกกำลังกายบ้าง ไปเกี่ยวกับกิจกรรมชาวบ้านอย่างนี้แหละค่ะ ก็จะมีการสลับกับเกษตรบ้างนิดนึงนะคะ นี่แหละค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่กับสังคมเนาะ และสังคมตัวนี้เราก็สังคมใหญ่ด้วยสังคมโซเชียลค่ะ เนี่ยค่ะเป็นที่มาของช่องว่าสูงวัยใจเกษตรค่ะ วันนี้สูงวัยใจเกษตรขอขอบคุณทุกทุกดวงตาค่ะ ขอขอบคุณผู้มารับชมทั้งในช่วง live และจะมาในช่วงหลัง live นะคะ ขอความสุขสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ